ไข่เต็มท้อง โอ้เย่ นี่คือกะปูไข่ครับ เขาซะด้วย แซลมอนดอง พี่น้องกุ้งดอง สวัสดีครับแซ่บๆนำบ่าวส้นตีนนะครับเนาะ กับรายการช่างนะแชนแนล นี่บ่าวส้นตีนสิมากินทะเลดองนะครับ ขอบคุณลูกค้าหมูแดดเดียวทุกคนนะครับ ที่ให้เฮ็ดให้ได้กินหมูแดด ฮะ ที่ให้ได้กินทะเลดองของแซ่บๆในมื้อนี้ครับ เมนูวันนี้มีทะเลดองเกาหลี แล้วก็หลายอย่างเยอะแยะเลยครับผม ขอบคุณลูกค้าหมูแดดเดียวทุกคนนะครับ ที่ทำให้ได้กินของอร่อยนะครับ นี่นะครับ ปูดองครับ ปูไข่ดอง กุ้งดอง แซลมอนดองนะครับ แล้วก็มีปลาอะไรกันนี่ครับ มาครับ จะกินให้ดูนะครับ วันนี้พร้อมข้าวสวยร้อนๆ มา แซ่บ ก่อนจะกิน เฮามาแกะอันนี้ก่อนครับ เฮามาแกะว่า FC เพิ่นส่งหยังมาให้นะครับทุกคนเนาะ จาก MLB นะครับ FC อันส้มหมูเพิ่นส่งมาให้นะครับเนาะ โอ้โห พี่น้อง เป็นกระเป๋านั่นเองนะครับเนาะ เอา โอ้ กระเป๋าตัวนี้เนาะ กระเป๋าคอลเลกชันเก่าหรือใหม่บ่รู้นะครับ โอ้ย พี่น้อง โคตรเท่ ขอบคุณ FC นะครับเด้อ โอ้ย FC แต่สมัยเป็นโฮสต์พุ้นนะครับผม แม่งโคตรเท่เลยครับ เอา เดี๋ยวใส่ให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อน มีกระเป๋าหน่อยนะมึงเนี่ย น่ารักแฮง ขอเทสระบบเสียงก่อนครับ ผมสิได้ยินบ่ ระบบเสียงก็ผ่านนะครับ เทสออกมา เริ่มกินได้แล้วครับ เบิ่ง บ่าวส้นตีนก็สิมาเบิ่งซอสกันครับ เพิ่นให้มาหลายๆ อันนี้น่าสิเป็นซอสฝาเขียวนะครับเนาะ เครื่องเคียงเกาหลีเป็นหลายหน่อย อันนี้เป็นหมากพริกดองครับพี่น้อง พี่น้อง โอ้ จักผักหยังอันนี้พี่น้อง บ่ฮู้พี่น้อง กินอย่างเดียว อันใดบ่แซ่บเฮาก็ถิ่มเด้ หัวไชเท้าสีชมพูครับ อันนี้ก็เป็นโช น่าจะเป็นโชยุนะครับ คือให้มาหลายแท้เนาะ โอ้ มีมันสองกล่อง นี่ครับ ที่เด็ด วาซาบิครับ จักแม่นหยังครับพี่น้อง อันนี้เบิ่ง โอ้ ปลาหมึกดอง แล้วก็อะไรเนี่ย ปลาหมึกดอง อันนี้คือหยังพี่น้อง โอ้ย น้ำมันงา บ่าวส้นตีนกับแข้วบ่ดีเนาะ เป็นน้ำมันครับ ไว้กินกับพวกนี้นะครับ เกาหลีเพิ่นมักกินได้น้ำมัน บ่าวส้นตีนก็บ่ค่อยมักปานใดครับ มัก เฮาบ่มีเวลาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะครับมื้อนี้เนาะ เฮาก็สิน้ำจิ้มเกาหลีเลยหรอวะ ลองคอ หัวปลาค่อดองคอจักหน่อยก่อน มา อย่าเว้าหลายพี่น้อง เงียบ ข้าวสวยร้อนๆ นะครับ เจิม เจิม เจิมก่อนเลยกุ้งครับ กุ้งดอง โอ้ย พี่น้อง กุ้งดอง กรอบ ชิมปลา <coughs> แซลมอนกันนะ สั่งจากแอปเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เพิ่นมีวาซาบิมาให้นำครับ คัก ถืกใจบ่าวส้นตีนแฮงเลยจังหวะนี้ เพิ่นมีวาซาบิมาให้ซิมเบิ่งก่อน นี่ครับพี่น้อง กินแบบออริจินอลเนาะ จ้ำแหน่จักหน่อย ต้องวาซาบิจักหน่อยนะพี่น้อง จั่งแซ่บ รอบนี้เพิ่นคือบ่มีกระเทียมดองให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งก่อน แซ่บพี่น้อง กรุบกรุบในปากเลย แซลมอนดอง เข้าท่าพี่น้อง เข้าท่า ใส่หลายๆ เด้อวาซาบิ ครับ เสียอย่างเดียวครับ บักพริกมันให้มาหน่อยโพด บ่าวส้นตีนถืกใจหลาย ปลาหมึก เครื่องดองเพิ่นเนาะครับน้อง เพิ่นเอาสาหร่ายมาให้ห่ออยู่ เฮาบ่ห่อดอก เฮาตักกินเลย กรุบๆ อีกจักคำอยู่พี่น้อง ถืกใจแฮง พุ้นน่ะ จ้ำจักหน่อย ไผหิวข้าวตอนนี้ก็ บ่าวส้นตีนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวส้นตีนก็เมื่อยแฮงช่วงนี้ ขอกินแซ่บๆ ก่อน เนื่องจากเร่งหมูให้ลูกค้านะครับเนาะ ทางคือสั่ง 10 ห่อ ขอบคุณหลายๆ เงินเฮาก็เอามาซื้อกินเบิดแล้วล่ะ อื้อหือ ครับ วาซาบิยั่วๆ ครับพี่น้อง นี่ผักอันนี้เพิ่นก็แซ่บเลยเนาะพี่น้อง ผักกินคู่กันนะครับเนาะ ใส่ซอสเพิ่นจักหน่อย อื้อหือ ตามด้วยผักนี่เลยครับ ผักตะลึงครับ โหระพา อื้อหือ กุ้งดองกับกรอบกรอบ อื้อหือ พี่น้องบ่ทันได้เบิ่งอันกะปูนะครับเนาะ อีกกะปู กะปูไข่ ไข่ก็น้อยน้อย อะไรก่อน เอาเขาซะด้วยครับ นี่คือกะปูไข่ครับ เขาซะด้วย มาเจียวน้ำปลาสักหน่อย มันบ่คืออันของบ่าวเฒ่าเลยครับ ปูบ่าวส้นตีนไข่บ่ค่อยมีนะครับเนาะ มันๆ จักหน่อย ไข่เพิ่นบ่ค่อยมีครับในหั่น เพราะว่าเพิ่นมาอยู่ในพีพีครับ เพิ่นเอาไว้อยู่ขามันพีครับ นี่เหลืองๆ ได้การ ได้การพี่น้อง เบิ่งใส่หัวปลาค่อจักหน่อย เราจะเอาขวดมันมาบ่ได้เนาะครับเนาะ มันเป็นลิขสิทธิ์ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บ ปลาแซลมอนแซ่บแซ่บ ดองซีอิ๊ว ใส่บักพริกแห้งแซ่บ รอบนี้เพิ่นบ่แถมกระเทียมดองเลยพี่น้องเอ้ย คำโอโอ ถืกใจบ่าวส้นตีนแฮง ฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวส้นตีนด้วยนะครับเด้อ เฮ็ดมาหลายปีแล้ว คนติดตาม 100 คนนี่แหละ ดีใจอยู่จักหน่อย ปลาไข่ก็มีครับพี่น้อง จักโตก่อน ปลาไข่เกาหลีพี่น้อง ปลาไข่เกาหลีจริงๆ ไข่จริงๆ ไข่เต็มท้อง โอ้ เยี่ยม หรือแนวแซ่บๆ นี่ครับ นี่เลย ผักไม่จริงครับ ผักหอมปลอม แฮ่ แซ่บว่ะ มะนาว ได้เรื่อยๆ ครับเฮา วาซาบิสะใจขนาดเลย โอ้ แซ่บ มื้อหน้าเฮาสิไปกินกับสาวสานะครับเนาะ บ่าวส้นตีนกับสาวสาสิเฮ็ดคลิปคู่กันนะครับ นัดกันอยู่ เฮามารีวิวหอยหวาน จังหวะนี้ หอยหวานก่อน หอยหวาน บ่ผ่านครับพี่น้อง น้ำจิ้มบ่ผ่าน ต้องเติมจิ้มซีฟู้ด อะไรกันครับเนี่ย กุ้งต้มเพิ่นก็มีแล้วนะพี่น้อง มันต้องกินกับซอส แซ่บไปอีก บ่าวส้นตีนเขาใส่มือนะครับ แล้วจั่งสะใจ หอมเปรย์ครับพี่น้อง หรืออีกชื่อคือ ผักชีไม่อยู่กับที่ครับ ผักชีไปเรื่อย อ้าว มีใบบัวเลยบ่ <laughs> บัวเองก็ได้นะครับ เบิ่งใส่เบิดก่อนนะเนี่ย อ๋อ กินทั้ง หัวกุ้งปักเหงือกล่าสุด มันคือหมากถั่ว ก็ให้แกกินจะไหนมันตัวนี้ เอาวะ บ่าวส้นตีนเขาเคยกินนะพี่น้องนะ กินเบิดเปลือกนี่ ยำก็บ่ขาด เบิดแล้วครับ มันเนาะพี่น้อง แซลมอนแพ็คสองมาแล้วครับ มื้อวานนี่ไปแล่นมา 5 กิโลพี่น้อง เฮาก็ต้องวิ่ง 5 กิโล เฮาก็ต้องกินให้ครบ 5 กิโลนะ มันจึงสิได้สมดุล วาซาบิเพิ่นแถมมานี่แซ่บเด้อพี่น้องนะ อื้อหือ บ่าวส้นตีนก็จัดแข้วก็อยากกินยากจักหน่อยเด้ แต่ก็เด็กแข้วเด็กหลุดสู่เดือนนะครับเนาะ บ่าวส้นตีนก็ ของก็อยากแพงเนาะ บ่าวส้นตีนก็บ่มีเงินซื้อเนาะครับ ทุกคน FC ก็ส่งมาให้กินได้เด้อครับ ฝากกดติดตามบ่าวส้นตีน YouTube แซ่บๆ ฟิล์มเนี่ยนะครับ คลิปกะคอนเทนต์บ่มีนะครับ เฮ็ดซุอย่าง ยามบ่ขี้คร้านเนาะครับเนาะ เนี่ยคลิปกิน คลิปแรกที่กินจริงจังนะครับ ดีใจหลาย ลูกค้าหมูแดดเดียวเพิ่นอันนั้นเนาะ เพิ่นมาซื้อหมูหลายก็เลยมีเงินกินจักหน่อย แล้วเขาใส่น้ำจักหน่อย เพิ่นซูชิไปเลยครับพี่น้อง คำ คือบ้าง บ่ได้กินอีกะปูนะครับมื้อนี้ บักใหญ่หนึ่ง เนื่องจากอันนั้นครับ เนื่องจากมันกินยากนะครับ เฮากินง่ายๆ ก่อน ขวดนี้ก็บังเอาอะ บังอีกะปู อ้อ กุ้งเพิ่นก็แซ่บเด้อพี่น้อง กุ้งต้ม คุยเนาะ ถ้าอยากเห็นบ่าวส้นตีนได้มีของดีๆ กินจั่งซี้ก็ฝากอุดหนุนหมูแดดเดียวแซ่บสองเทื่อเด้อครับพี่น้อง คุณนะ หน้าสุดแถมหมดเปลือก ลองจ้ำวาซาบิก่อนพี่น้อง สิแซ่บบ่ จ้ำวาซาบิเบิ่งก่อนนะ หอยหวาน มันไม่เข้ากันเลยอะ ผักตะลึงครับ โหระพา อันใดเบิดก็เก็บเนาะพี่น้องเนาะ ปลาไข่ก็คักเด้อพี่น้อง เบิ่ง แกะให้เบิ่งจักเทื่อหนึ่ง พู้น ไข่เต็มท้องครับ มีขายในเกาหลีครับเนี่ย ไข่จักมันไข่จั่งใด ไข่ตลอด แซ่บอีหลีนะ แต่คุณไม่มีน้ำพริกให้เราเลยอะ โอ้ เนื่องจากแบตสิเบิดแล้วครับพี่น้อง เรากินข้าวกินก่อน ปลาไข่บ่ลองคอบ่าวส้นตีนปานใดครับ เอาไว้กินมื้อหน้า เก็บไว้ครับ ปลาไข่ วันนี้หมดแล้ว นะพี่น้อง สู้กับแซลมอนต่อเฮา กินข้าวเบิดถ้วยนี่ บ่าวส้นตีนก็สิอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ หาหลับหานอนครับ ถ้ารับออเดอร์หมูแดดเดียวนะครับ โอ้ แซ่บ แซ่บจริงพี่น้องเอ้ย มันโสภาขนาดเลย มาเป็นกินซูชิ ปลาแซลมอนดองวันนี้ เอาสีชมพูใส่น้ำนี่แบบ สุดยอด ละลายในปากพี่น้องเอ้ย จนลืมกันปูดองเลยบัดนี้ แซลมอนดองแย่งซีนไปเบิดเลย ผักหยังอันนี้ก็บ่ฮู้นะครับ แต่ว่าแซ่บอยู่นะ เข้ากัน เข้ากัน แซ่บไปอีก พี่น้องเอ้ย เอาเบิดให้นะ อื้อหือ อย่างเดียว บ่จักสิเว้าหยังเนาะสู ใกล้สิอิ่มแล้ว บ่าวส้นตีนก็ได้ ชิ้นสุดท้าย Oh my gosh ซูชิแซลมอน ใส่วาซาบิเยอะๆ เลยครับตัวนี้ นี่ ผักนี่เพิ่นแถมมาเข้ากันแฮงครับพี่น้องเนาะ เพิ่นมีจีโพมเฮ็ด เนาะพี่น้อง คำสุดท้ายเด้อ บ่าวส้นตีนสิอำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อครับ กินกะบ่เบิดดอก ซื้อมาหลายโพด ตอนซื้อก็หิวแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนสั่ง พอมากินแล้วกินบ่เบิดบาดเนาะ กุ้งดองให้พี่น้องอีกจักคำก่อน แถมครับพี่น้อง แถม ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังครับเนาะ ให้เบิ่งใกล้ๆ เลย ไข่ยั่วๆ ครับ มันโสภา ถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คักเลยพี่น้องเอ้ย หิวแฮงบ่ได้เฮ็ดเลย โตก่อน เดี๋ยวถ่ายจริงๆ พี่น้องมา ขอบคุณทุกคนมากๆ นะครับ แล้วก็พาอำลานะครับพี่น้องเนาะ อันใดกินบ่เบิดเท่าไหร่ไปกินใหม่ๆ นะครับ อย่าลืมฝากติดชื่อหมูแดดเดียวแซ่บสองเทื่อนะครับ ส่งทั่วเกาหลีนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง แซ่บแซ่บ เอาส้นตีนเด็กดุดอีกครับ อำลาครับ พาจาก